สวัสดีครับ กับทีมงาน Go Imperial Engineering ครับ วันนี้เรามีงานเทพื้นกันครับ พื้นที่ก็ 350 ตารางเมตรฮะ เป็นการเทพื้น on beam นะครับ ช่วงห้องน้ำเนี่ยก็วางท่อเสร็จก็กำลังบดอัดครับ ก็เทไล่มาครับ ทางฝั่งนี้ทีมงานโครงหลังคาครับ ก็จะเป็นโครงทัดครับ เป็นโครงทัดเดิมฮะ แล้วตอนนี้ก็ต้องมีปรับแก้เล็กน้อยครับ เพื่อให้ตรงตามแบบครับ ทางทีมช่างก็ขมักเขม้นเลยทีเดียวครับ ทั้งตัดทั้งเป่าฮะ นี่ครับ หน้าตาทีมช่างครับ ทางทีมโครงหลังคาครับ มันเป็นอาคาร 2 ชั้นนะครับ งานนี้ตั้งอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ งานอาคาร 2 ชั้น 1,000 ตารางเมตรนะครับ ก็พื้นที่ใช้สอยครับ ทางนี้ทางทีมงานกำลังขมักเขม้นนะฮะ ก็เทไปกวาดไปครับ ตาม step ครับ ตัวพื้นเนี่ยฮะก็จะมีการเสริมนะครับ เสริมบนเสริมล่างนะครับ เพื่อรับโมเมนต์ฮะ ตัวตะแกรงก็ใช้เหล็ก 6 มิลนะครับ ช่วงระยะห่างเนี่ยก็ 20 เซนครับ แล้วก็มีการเสริมระหว่างช่วงคานครับ เพราะมันเป็นงาน on beam นะครับ ก็ไม่ใช่ on ground ฮะ พื้นนี่หนา 10 เซนนะครับ วันนี้เรามีเทกัน 35 คิวครับ นี่ก็เพิ่งเริ่มมาได้สัก 15 คิวครับ ยังไม่ถึงไหนเลยฮะ 1 ใน 4 ครับ ทางทีมหัวหน้าช่างก็ควบคุมฮะ ดูระดับครับ ไกลลิบๆนู่นเป็นกล้องระดับนะครับ แต่เพียงแต่เราไม่ได้ซูมให้ดูครับ มาครับ ตอนนี้มาดูงานเทเสร็จไปเลยนะครับ ตัดมาภาพที่ตัดจบเลยแล้วกันครับ ทางห้องน้ำเนี่ยก็ drop ระดับไว้นะครับ มันก็เป็นห้องน้ำทั้งห้องน้ำรวมหญิงชายนะครับ มันเป็นผับกึ่งร้านอาหารครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ฮะ ดูบริเวณรอบๆกันบ้างครับ ทางทีมของโครงหลังคานี่ก็ <laughs> เก็บเครื่องไม้เครื่องมือแล้วครับ นี่6 โมงกว่าครับ ฟ้าสโหลสเลแล้วครับ ตอนนี้ทางทีมช่างก็ทิ้งไว้ 2 คนครับ เก็บหน้างานครับ กวาดลายอะไร แล้วก็เก็บรายละเอียดครับ รูผอกรูพุนฮะ แกะแบบเร็วได้ครับ มันเป็นงานพื้นนะฮะ เพื่อที่จะได้ซ่อมด้านข้างครับ ตอนนี้ผมก็เดินตรวจความเรียบร้อยไปกับนายช่างพี่อาร์ตนะครับ ก็ดูความเรียบร้อยของงานครับ ระดับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ หลังค่อนข้างเรียบครับ กวาดหน้าลายไว้เพราะงานจบเป็นงานของแกนิโต้นะฮะ นี่ครับ ก็ระหว่างแผนไปนี้ก็จะเห็นว่าแนวเสานี่ก็ได้นะครับ เห็นไหมปึ๊บ นี่นะครับ ก็ดูฉากระดับระยะมาอย่างดีครับ นายช่างเราค่อนข้างเชี่ยวชาญครับ แต่ละคนฮะ ก็ยินดีรับใช้นะครับ Go Imperial Engineering ใครจะสร้างบ้านเรียกเราหน่อยนะ นี่ครับ นี่ฮะ งานเรียบร้อยครับ สายงานสะอาดครับ เพราะเราจะดูกันทุกวันพุธนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ